นี่อย่างที่บอกครับเนี่ยผมเนี่ย100 โลนี่ขึ้นแบบสบายๆเลยครับผม นี่ ขึ้นไปนั่งทำงาน <laughs> ขึ้นฝั่งหนึ่งลงอีกฝั่งหนึ่งสบายๆเลยนะนี่ ซึ่งบันไดพับแบบเดิมถามว่าผมมีไหมมีครับ ถามว่าใช้งานได้ดีไหมก็ใช้งานได้ดีแต่มันก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะครับคือมัน มีบันไดขึ้นได้แค่ฝั่งเดียวอะ ฝั่งนี้มันไม่มีนะ มันทำแบบตัวสีส้มนี้ไม่ได้อีกฝั่งหนึ่งครับคนนี่ <laughs> ช่วยกันจับพยุงชิ้นงานนะแล้วก็ทำงานไปพร้อมกันได้เลยนะนี่ผู้ใหญ่สองคนยังสบายๆครับผมสามารถเคลื่อนย้ายยกย้ายทำงานได้อย่างสะดวกครับนี่แข็งแรงน้ำหนักเบาเห็นไหมเมื่อกี้ขึ้นให้ดูแล้วผู้ใหญ่สองคนยังสบายๆเฉพาะผมนี่คนเดียวก็100 โลแล้ว <laughs> ใช้งานเสร็จแล้ว พับเก็บได้เลยครับผมนี่เอาไปตั้งวางไว้ตรงไหนก็ได้นี่พับแล้วก็เหลือแค่นี้ ประมาณนี้เท่านั้นเอง รู้งี้ซื้อนานแล้ว หามานานแล้วครับบันไดพับได้ที่แบบว่าสามารถมีบันไดเหยียบขึ้นได้ทั้งสองทางเลยอยากขึ้นฝั่งไหนก็ขึ้นไป <laughs> ได้หมดเลย นี่ ขึ้นไป นะครับอย่างที่บอกครับขึ้นไปได้เลยยืนทำงานซ่อมนู่นซ่อมนี่นะครับหรือถ้ายืนแบบนี้มันเมื่อยถูกป่ะล่ะมันต้องเกร็งสองขานี่ครับ อย่างที่บอกเขามี ให้เราสามารถ นี่ จะยืนทำงานแบบนี้ก็ได้หรือเมื่อย ก็นั่งทำได้เลย <laughs> สำหรับบันไดตัวนี้เป็นรุ่นความสูง 1.80 เมตรนะครับของร้านนี้เขาก็มีให้เลือกความสูงหลายขนาดตามต้องการตามการใช้งานของแต่ละท่านเลยหรืออย่างกรณีงานบางจุดนะครับที่จะต้องใช้เพื่อนอีกคนนึงขึ้นมาช่วยพยุงนะครับก็สามารถขึ้นมายืน ได้เลยครับสองฝั่งพร้อมกันช่วยกันจับทั้งสองฝั่งนะเพราะมันขึ้นได้สองฝั่งไงหรืองานบางจุดนะครับที่แบบว่าจะต้องเปลี่ยนมุมในการทำงานนะครับนี่ ก็ย้ายข้ามมุมได้เลยครับผมนี่ แบบนี้ จัดไป ขึ้นฝั่งหนึ่งลงฝั่งหนึ่งได้เลยครับนี่น้ำหนัก100 โลขึ้นลงแบบสบายๆเลยไม่ได้บางกองแก๊งเลยนะครับผม นี่ครับมีบันไดให้เหยียบขึ้น สองฝั่งเลย ทุกขั้นเลยนะฐานทั้งสี่ขาเขาเป็น ตัวยางแข็งแบบกันลื่นแบบนี้ครับผมด้านบนครับที่ผมบอกว่าสามารถนั่งทำงานได้เลยนี่ดูดิ นี่กว้างเนาะนี่เทียบกับมือใหญ่ๆผมเลยครับผมนี่ โอ้ นั่งทำงานได้เลยมีคานที่มุมการโยกคอนั่นเอง มุมบนแล้วก็ คานที่มุมล่างนะครับผม การโยกคลอนนั่นเอง รู้งี้ซื้อนานและบันไดพับได้ที่มีทางขึ้นสองทางแบบเนี้ย เอาไปเก็บก่อนเด้อไปก่อนครับสวัสดีครับผม